สบายดีเด้อพี่น้องหลังจากบ่ได้เข้าป่ามา3-4 มื้อ5 มื้อพี่น้องมื้อนี้มาเข้าป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาหาเห็ดเผิ่งเนาะพี่น้องเฮาก็พ้อดอกหนึ่งพี่น้อง ก็มาลุ้นกันว่ามื้อนี้เอามีดตัดด้วยไง มาลุ้นนำกันมื้อนี้ว่าสิได้พอแกงหรือบ่เนาะหมูแดงเด้อในหัวนี่
โอ้
พ้อดอกเดียวนะ
โอ้เห็ดผึ้งหวานนี่เหมือนกัน
เผิ่งหวาน ก็มากันสองคนคือเก้าแม่ปุ้งนี่แหละพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
มีพี่น้องก็ว่าอย่าไปดุหลายก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เป็นห่วงเป็นใยเข้ามาแต่ว่า เวลามันออกเขาก็อยากหาแหละพี่น้องเอ้ยก็ยังพอไปไวอยู่เนาะ เพราะว่าหาเห็ดเขาก็บ่ได้ไปไวไปค่อยๆไปนะ
เมื่อยไปเมื่อยก็หยุด
ป้าหมดแดงจะพ่อจังหุ่มใส่เต็มอยู่
เหนียวมันถือ
นี่
กินเข้าตา
โอ้ต้องกินชุนกินเหนียวหมดแดง เฮามาเขาก็ให้ชุมผู้ชายขี่รถมาส่งอยู่ป่านะพี่น้องเอ้ยขับย่างมาแต่บ้านก็บ่ไหวดอกเนาะ คนหาเห็ดก็ค่อยๆเลาะไปก็พอไหวอยู่
แดงแดงนี่นี่ก็
ก็คือว่าอยู่ซื่อบ่เป็นแหละพี่น้องเอ้ยเห็นมันออกแล้วก็อยากหาเนาะ เขาก็หาคู่มือตั้งแต่ช่วงเขาหาหันแต่เขาก็หยุดไปหลายมือ เขาก็สิมาหาอีกก็มาลุ้นพี่น้องสิได้หรือบ่เนาะ ดอกนี่จนเฒ่าพี่น้องเอ้ยเห็ดเผิ่งขาว คำดอกยูมมันนี่หวานขนาดได้นี่ เฒ่าแล้ว เละแล้วเนาะ แต่เสียดาย เห็ดเผิ่งยังใช้ได้อยู่บ่เนาะพี่น้อง เผิ่งคมบ่นี่ดูบ่แม่น ยังแข็งอยู่พี่น้องบานแต่ยังแข็งเนาะ โอ้ยบานหมดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ แต่ก็ยังกินได้อยู่เนาะยังบ่เละ เอ้าเห็ดบาน บ่มีตัวจุ่มเลยเนาะ ว่ามันออกลายมือ ได้จากดอกเลยเห็ดมันก็ได้พี่น้องนี่
โอ้ย
ฮะพอแกงอยู่บ่
ลำลำ เลาะไปเลยเลยเดี๋ยวก็พอ
เดี๋ยวก็พอแกงเองมันดอกพี่น้อง เห็ดยังน้อตัวนี้ เพิ่งแต่ว่า โอ้ตก ป้าตกเห็ดเพิ่งนะ เห็นดอกเดียวมันง่ายขึ้นมาเป็นสองดอก
เห็นแน่
นี่เด้
ป้าต้อง
อ่ะตัด
พอดีขักอยู่นะ ตัดตีนออกก่อน
ตีนมัน นอนจากเจาะจากบวมนะ ดอกมันงามอยู่ เผิ่งขาวเนาะ
ค่ะเด้ค่ะสิพอแกงเด้พี่น้อง
โอ้ยได้ตื่มจักหน่อยก็พอแกงเด้ซาสำแกง
ในช่วงแรง
<laughs> ตื่นจนขามันตัดเองบ่ได้เขี่ยกินนี่
เก็บเอา
คอหักคอหล่อ
ดอกหนุ่มได้นี่
ดอกหนุ่ม ไม่ต้องมันหลายเขี่ยมัน คอหัก
เขี่ยไปเลย
พอสามดอกหาเขี่ยมันก่อนพี่น้องเขี่ยบังหมูมันก่อน นี่นะ ต้องหกหลังเนาะ ตัวเฒ่าก็เฒ่าไปตัวจุ่มก็จุ่มขามันอ้วนป้าบ
ค่ะอะไร
หวานคักจะได้พี่น้องค่ะ
เจ็บได้นี่ โอ้ นี่ดอก
คักคัก ผูกดอกนะบ่ได้อยากเห็นเนาะของเฮาบ่เขี่ยบ่เห็นนะค่ะ
นี่ มันกำ
บ่มีตัวเห็นหมูมันนี้บ่เห็นซ้ำมัน
ลังแตกขึ้นมา
เผิ่งอันนี้หวานนะพี่น้อง เผิ่งขาว
เด้
จังพ่อเขาจังมักเห็นแต่ดอกบานมันคือ
เด้ เออเฮาบ่เขี่ยเนาะ บ่ก็บ่เขี่ย
แล้วพ่อก็จะจังเขี่ยจนแปลนเบิดจังวะบ่เขี่ยบ่เห็น
เขี่ยเบิ่งก่อน
หาอีกก่อนพี่น้องเอ้ย
ไม่ต้องมันหลายเกิน
ไม่ต้องมันปกไว้ เขี่ยหากันเห็นพี่น้อง
นี่ดอกน้อยยังมีได้พกไว้
มันออกเรื่อยๆเนาะเห็ดเนาะตัวบานกับบานตัวขึ้นใหม่ก็มี
นี่
หลายดอกเติบเด้มัน
แกงแซ่บๆเลยดอก
เขี่ยหายก่อนพี่น้องไปตองมันหลายมันบ่เห็นเนาะ
ดูบ้านก่อน
แล้วเห็ดออกแล้วก็อยู่บ่เป็นพี่น้องเอ้ย มันยังซะนี่ เห็ดบ่เบิ่งดูเห็ดบ่น้อยๆ เห็ดเด้อว่า
เฮ็ดอะไร
เอาก็จุ่มๆน้อยๆเนาะ นี่
โอ้ย
อ้วนดีได้เห็ด
นี่
บ่แซ่บพี่น้อง หาเบิ่งอีกก่อน ได้พอดอกหนึ่งได้หาดูหมู่มัน งามอยู่ได้ให้เพิ่งข่าว พอดีหาเขี่ยบางพี่น้องเอ้ย พอดอกเดียวเนาะ
ข้าวบ่
หาเขี่ยบ่ก่อนเนี่ยมันมีหมู่มันคือแบบกิน
นี่ท้องนี่ค่ะผมบกอันนี้ค่ะ
แต่ว่ามันกระจายกันไปได้พี่น้องเอ้ย
ผมบกอันนี้ค่ะนี่ค่ะน้อง
เบิ่งเห็ดนะโคเด้พี่น้อง ได้ตื่มอีกซำนี้ก็โอ้ยได้หลายเติบแล้วเนาะ หาเขี่ยอีกก่อน อันนี้สงสัยเห็ดเบื่อพี่น้อง แม่นอีหลี เห็ดเบื่อตัวนี้แม่นเห็ดกินเนาะ ออกดอกเดียวหนึ่งเนาะ
เห็นดอกหนึ่ง
เห็ดหน้าแดง ปกติถ้ายามฝนยามนะคะ โอ้ย มันออกหลายแท้นี่ เป็นหมู่อยู่พี่น้อง
ยามฝนอยู่แถวนี้แดงอยู่
แดงอยู่ เออ
เห็ดก็
ยามนี่มันออกบ่หลายเนาะ
โอ้ ดอกหนาอยู่เนาะ คักอยู่
คักอยู่ได้ ออกบ่หลายยาม
ตื่มกัน
ตื่มกันบ่ละดอกละได้หั้นแหละพี่น้องเอ้ย ถามว่าบ่เบื่อบ่ ก็บ่เบื่อดอกเนาะ กินได้ตลอดหั้นแหละ ว่าแล้วเฮาแบบพวกมันออกก็หากินไปนะ คือข่อยสิแล้วนี่ พวกกินได้ก็กินไป กินหยังก็ได้ จักหน่อยกินบ่ได้แล้วก็ลำบากแล้วพี่น้อง อยากกิน อันนี้เขากินได้ก็ บัดกินบ่ได้ก็บ่ไคแน่ เผิ้งขมบ่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คือสิขมแฮงเนาะ ดอกป้างามอีหลีพู้นเนาะ แล้วมันสีคือใบตองโลดอะ
เน่าแล้วบ่น่ะ ยัง
ยัง กลมกลืนกันคือใบตองนี่แหละ เบิ่งนี่ เขาเบิ่งบ่คักบ่เห็นมัน
ขา
เผิ้งหยังก็กินพี่น้อง กิน ว่าแต่มันบ่เบื่อแล้วกิน
ต้มก็กินน้ำ ตอนกินน้ำอันบ่แซ่บเลย
บัดกินแล้วบัดกินน้ำแล้วขมนะ มันนี่ดอกมันหนาๆ พี่น้อง โอ้ ขาเพิ่น ได้หลายดอกดอกเนาะอันนี้ มันออกบ่ว่าหั่น
บ่ ตอนนั้นน่ะออก
ออกตามฮากไม้อัน โอ้ พี่น้อง เห็ดเผิ้งขม
หลายเติบแล้วเด้ เห็ดเผิ้งขม
ตื่มกัน ข้อยก็พ้อดอกหนึ่งอยู่พี่น้อง แนมเบิ่งแต่ไกลน่าจะเป็นเห็ดไคร บ่ บ่อนนี้เห็ดไครมันเคยออกเนาะ แถวบ่อนเฮามาหานี่บ่อนโน้นเห็ดไครมันบ่หลาย มันก็เลยบ่มีให้หาหลายพี่น้อง อ้าตะ อุ้ย หักซ้ำ ดอกบานแล้วแต่ก็หักกะบานแข็งงามอยู่พี่น้องจ้า หอมหอม อยากพ้อหลายๆ ดอกเด้ จี่ป่นนี่แซ่บเลยพี่น้อง เพราะมักกลิ่นมันหอม หากินไปจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย แข็งอยู่ดอกเห็ดไข่
ดอกเดียว คันได้เห็ดเผิ้งหวานผสมนี่บ่แกงคือกันแล้วมันน่ะ เอาไปลวกไว้
แกงแต่เห็ดอันนั้นเนาะ
ลวกไว้ ไว้ใส่แกงนั่น แกงหน่อไม้
ลวกสิแกงหน่อไม้ เห็ดอันนั้น ดอกมันตะปอดตะแปด มันบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดเนาะ แต่ก็ยังจุ่มอยู่เด้อ เอาไปตื่มกับแกง พี่น้อง นี่ได้หลายเติบเลยเด้นี่ เฒ่าบ่ดอกนี้บ่ ยังใช้ได้อยู่ เอิ้ง พอดีสิเอาเสียมมาเขี่ยหมู่ ดอกบ่ได้ใหญ่ดอกนี่
เออ กินได้อยู่
เออ กินได้อยู่ จะบ่อีกเนาะ เออ เอาเสียมขึ้นมาเขี่ยก่อน เสร็จแล้วตื่มกันไปหั่นแหละ
โอ้ย เห็ดเผิ้งหวานแซ่บคือหยัง
เผิ้งหวาน โอ้
ดอกน้อยมันบ่อยากเป็น
ดอกตัวเตี้ยๆ น้อย
ดอกกระต้อนะ เห็ดเผิ้ง
จักเห็ดหยังพี่น้องจ้ะ เห็ดกินอยู่บ่ เห็ดหยัง
เห็ดไข่
เห็ดไข่
ว่าหั่นนะ มันก็จะเห็ดลายมัน แต่มันออกเลย
เห็ดไข่หั่นมีดอกใหญ่เนาะ
มันอ่อน
ก็ต้องเห็ดอันบ่อนปลูกมันเบิดเลยปีนี้
อ้าว ดอกใหญ่ใช่ไหมหั่นเนาะ
อ่ะ แกงตื่มกัน
อ้าว บ่ได้หลาย
ได้หลายแล้วเด้นี่ เห็ดเผิ้งขาวพี่น้อง พ่อเห็ดเผิ้งขาวได้อยู่นี่ งามอยู่ได้สองดอก เขี่ยหาหมู่มันก่อน ใส่มือเลยพี่น้อง เพราะว่ามีดอยู่นำแม่น้องแพรวเพิ่นเนาะ ดอกแข็งงามคักอีหลี นี่พี่น้อง แต่เห็ดเผิ่งแซ่บๆมื้อนี้ หาอีกก่อนพี่น้อง หาอีกก่อนพี่น้อง เขี่ยหา ตื่มกันไปจังซี่แหละพี่น้อง ค่อยๆย่างไปเนาะ พ้ออีกเลยพี่น้อง เห็ดผึ้งขาว ผึ้งขาวหวานๆเนาะ คามือ เสียมก็มีแต่หล่อนพี่น้อง เสียมก็เป็นตะเลื่อม เขี่ยสองสามบาทก็หล่อน งามอีหลีดอก แข็งแต่ปอด จักเห็ดหยังตัวนี้ บ่ฮู้กินได้หรือบ่พี่น้อง เบิ่งก่อน น่าจะเป็นเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งแหละพี่น้อง จักเห็ดเผิ้งหยัง แต่ก็กินได้คือกันเนาะ เห็ดเผิ้งขาวเมื่อกี้นี่คิดว่าสิบ่มีหมู่เลยพี่น้อง นี่เด้หมู่เพิ่น ป๊าด บัดเพิ่นอยากออกแล้วก็บ่อน คือว่าบ่เป็นตาออกก็ออกนะ นี่ กำลังงามๆเลยพี่น้องจ้า นี่ ได้ตื่มกันไปเลยเด้เนาะ เขี่ยไปก็พ้อไปอีก อึ๊บ โอ้ย พี่น้อง ม่วนๆพี่น้อง ของมักข่อยบ่ให้ข่อยท้องใหญ่แล้วก็อุ้มท้องมาหาเห็ดก็บ่ติเนาะ อยู่บ่ได้ อดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ตัวนี้เห็ดเผิ้งคือดอกตัวนั้นนี่เนาะ นี่ อันนี้เห็ดเผิ้งชนิดเดียวกันกับตัวนี้ พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็ดหม่องเดียวกันน่ะเนาะ เฒ่าแล้วมั้ง โอ้ย อยากเฒ่าแล้วตัวนี้ แต่ก็ยังกินได้อยู่เนาะ พ้ออีกแล้วพี่น้อง สองดอก เห็ดเผิ้งขาวกำลังออก นี่เด้ ดอกบักใหญ่นะ มันบ่อยากเห็นมันเลยพี่น้อง เบิ่ง ยังใช้ได้อยู่มั้ง ยังได้อยู่พี่น้องเอ้ย มันยังบ่ได้เละแฮงเนาะ ตัวจุ่มตัวบานปนกันไปนำหั่นแหละพี่น้องเอ้ย เด็ดยากเนาะ ข่อยก็มือเดียว สิหักเบิดแล้วเนาะ พี่น้อง ล้างแกง ตัวมันออกแต่ลายมือเลยเนาะ นี่เด้ ได้หลายเลยเด้พี่น้องเอ้ย อึ๊บ อึ๊บ นี่เกือบเต็มกะถังแล้ว
เห็ดเผิ้งน้ำตาลมันจะออก มันเฮากำลังจะออก
คักอีหลีพี่น้อง งามๆ เนาะ ดอกแตนงามแท้ ยังบ่นั่นนะ จุ่มๆ อยู่พื้นมัน คักอีหลีพี่น้อง ดอกนั้น โอ้ เขาจะตัดไม้มื้อใด เขาตัดไม้มันยังบ่ออก
ตัวนี้บ่สมประกอบก็ได้ตัวนี้
โอ้ย มันเป็นแนวนี้เนาะ
บ่สมประกอบเลย ถ้าทำนี่พอดีคักได้นี่ แข็งซะด้วย
บ่สมประกอบแล้วขนาดดอกนะ บักนะ ดอกใหญ่ขึ้นลา เบิ่งก่อนเห็ดหยังพี่น้อง น่าจะเห็ดเผิ้งขม ออกอยู่หัวโพน โอ้ย เห็ดเผิ้งออกหลาย เห็ดเผิ้งสมปิพี่น้อง อันนี้เห็ดขมตัวนี้ นี่เด้อ เก็บเห็ดหาดก่อนพี่น้อง พี่น้อง บานเบิดเลยพี่น้อง
โอ้ ใหญ่อีหลี
เผิ้งขาวดอกใหญ่
ยังบ่เฒ่าได้ กินได้อยู่
บ่เฒ่า ได้อยู่ แข็ง บางคนก็เต็กเละๆ เขาก็ยังเอาได้
ตัวนี้ยังงามอยู่
บ่ให้ปวดอยากมาหา สิไปใช้นะพี่น้องเอ้ย กลัวมันออก
พอได้กิน
เดี๋ยวเนาะ ยากลูกยากเต้าแฮงบ่ได้กินบ่ได้หาอีก
โอ้ ดอกใหญ่อีหลี นี่พี่น้อง
ได้เต็มกระถางเลยพี่น้องเอ้ย
เอามา
สองพี่น้องเลย มักหาเห็ดเลย เรื่องเห็ดนี่ขอให้บอก
ชมละมุงเอาไปพร้อม ไป
จุ่มดอกบานพี่น้องเอ้ย ไป เราไปต่ออีกได้หลายแล้วเด้บัดนี้ แต่บิดยันบ่พอแกง
แม่น
เห็ดหาดก่อนพี่น้อง ดอกมันกำลังเกิดพี่น้อง หาเบิ่งหมูก่อน นอนเจาะ อันนี้มันได้แต่ดอกมันเนาะ นอนเจาะขามันพี่น้อง มันออกแต่ลายมือแล้วเน่าไปแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ มานอีกแล้วพี่น้อง อึ๊บ งามอยู่พี่น้อง ใบตองหลายบ่ได้อยากเห็นเลยพี่น้อง ขนาดมันบานเลยเด้นี่ เผิ้งขาวอันนี้มันบ่ค่อยเห็นมันเนาะ เละแล้วพี่น้องเอ้ย สองดอก เสียดายเด้ มันออกแต่หลายมื้อเลยเผิ้งขาว อย่างกะเฮาบ่ค่อยเห็นมัน ป๊าด เห็ดเผิ้งอิหยังนี่พี่น้อง ดอกนี้เน่า อันนี้ก็เบิ่ง ยังแกงได้อยู่พี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่อีหลีเห็ดเผิ้งนี่เนาะ กินได้เลยพี่น้องเอ้ย เอาบ่เห็ดเผิ้งอันนี้ เผิ้งยังกินได้แล้ววะ
กินได้
แกงได้อยู่
โอ้ เห็ดเผิ้งไปใส่เผิ้งแง่เด้
นี่ดอก
เห็ดเผิ้งขาลายแต่ว่า
ในกระเป๋า เหลือมันเน่าดอกเดียวนี่แหละ บานแล้วดอก โอ้ ได้เต็มกระถางเลยพี่น้อง
มันล้นกระถาง มันเราได้แท้
เอานี่ เห็ดหาด
หน่อบ่จัก
ไม่ใช่แล้ว มันบ่ค่อยเห็นมัน มันพ่นขึ้นมากะบานโลด เห็ดเผิ้งนี่บ่ให้พ้อแต่ดอกอันนี้เนาะ
อันนี้ก็ได้
ดอกจูมมันบ่พอพี่น้องเอ้ย เอาโลดนะ
เขาเจ้าหางก็ยังเอาเลย
ว้าย บางคนจะเอะมาให้แกงกูนะคะ ดอกเละแล้วก็ยังเอา แกงใส่กันแซ่บแล้ว
ดินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันบ่เห็นมันยังว่าเห็ดดอกจูม คำบอกเลยหล่อมันเตี้ยๆ เนาะ ดอกมันเตี้ยๆ นี่พี่น้อง เต็มกระถางแล้วพี่น้องเอ้ย คิดว่าสิพ้อเห็ดละโงก เพราะว่ามันห่วงเพิ่น มันออกหลายมื้อเลยเนาะ
เอาอย่าตีนมันเนาะ
เอาอย่า
ดอกมัน
สีจืดๆ เนาะ
ขาวเสมอได้นี่ งกเหลือง
เบิ่งก่อน กินได้อยู่บ่พี่น้องเอ้ย เออ ยังแข็งอยู่ได้ อย่าประมาทเพิ่นได้พี่น้อง แข็งดู หืม เพิ่นหยัง ป้าคิดว่ามันบานงามอยู่ นี่ ขึ้นท้องมันยังบ่ได้ดีเลย แข็งเกเร อยู่ในดอกน้อยเพิ่นก็มีนะ นี่เด้อ อ๋อ
โอ้ย เฮาก็เลือกเอาแต่ดอก
โอ้ย เสียดายเด้ เสียดายได้เห็ดดอกมันหลุดออกจากขามัน
ดอกบานเขาก็แกงกินตอนเที่ยง
กินแต่เมนูเห็ดๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย
งามอยู่
เอาไว้กินคู่มื้อได้ คู่มื้อก็บ่เป็นกินได้
ยัง เต็มก็มีธงใส่
โอ้ย คะแนนมันได้เต็มอะ
เบิ่งหาเห็นอยู่เด้อคุณ เดี๋ยวเห็ด
มันแข็งอยู่นะ
แซ่บอยู่ตัวนี้
บ่ได้นี่ เห็ดหลุดเสียดาย ดอกงาม โอ้ย ระวังมันเหี่ยเด้อ เริ่มเต็มถังแล้วเนาะ คิดว่าสิว่าได้ใส่ถุงแล้ว ล้นถังแล้วพี่น้อง วันนี้เฮ็ดเห็ดเหี่ย มีชมสำรอง
ใส่ถุงไว้
ไปหิ้วไปหิ้วมาหลักเหี่ยเนาะ
หลักเหี่ยแล้วแล้ว
เพื่อหาสิได้เนาะ
เพื่อหาสิได้เห็ด
สิได้นะ ของโปรดสำหรับผู้หญิง สำหรับผู้ชายเพิ่นก็บ่ปานใดนะ มีพี่น้องว่าคือบ่ให้บ่าวจอนไปหา บ่าวจอนบ่ฮู้จักดอกป่าแถวนี้พี่น้องเอ้ย เขาเพิ่นเมือบ้านยังว่าเพิ่นไปหานำกับเจ้าเนาะ ป่าแถวนี้เพิ่นบ่เคยหา คนบ่มักแน่ แล้วก็แฮงบ่เพียรบ่ อันนี้ก็แฮงบ่ได้ <laughs> บ่เห็นเห็ดดอกพี่น้องเอ้ย หัดแต่ว่าบานแล้วนี่ โอ้ ต้องเครือไม้หัดเพิ่นไว้ เบิ่งก่อนยังใช้ได้อยู่ เครือไม้หัดดอกมันไว้เป็นฮอยเบิด อันเห็ดเผิ่งดอกสีน้ำตาลเหลือง ป้าต้องยังงามอยู่เด้อ เบิ่งทางหลังคือสีเทานี่ เอามาเบิ่งดูดิ
ดอกตูมมันแซ่บ
นี่ ดอกใหญ่หนึ่ง
งามอยู่ ดอกเดียวนี่เนาะ
ดอกเดียวนี่ หาไปอีก
ดอกตูมมันแซ่บๆ เลย
เบิ่งอีกก่อน ใบตองมันได้
มันคือใบตองอะไร
เห็ดก็ได้พี่น้องเอ้ย
เต็มคุ
ปาด เห็ดหยังนี่ เบิ่ง เห็ดเผิ่งเฒ่าบ่ กินได้อยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เละ ดอกบักใหญ่ๆ หนึ่งเนาะ มาเห็นผักติ้ว เก็บผักติ้วอีกพี่น้องเอ้ย เก็บใส่แกงเห็ดเนาะ มันได้หลายๆ ก็ยากอยู่พี่น้อง นึ่งกินกับแจ่วก็แซ่บเนาะ เห็ดหั้นนะ อึ๊บ จะมันงาม ใส่แกงเห็ดติ้วอ่อน แข็งกระปอดอยู่ได้ งามอยู่นะ
อ่ะ เอาแต่น้อย
สิเมือเลยพี่น้องบัดนี้
เดี๋ยวจะมาเบิ่งเฮือน
มาเบิ่งอยู่เถียงเนาะ เดี๋ยวสิเก็บออกมาว่าสิได้หลายส่ำใดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาฮอดเถียงแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเก็บเห็ดออกมาเบิ่งเนาะ เต็มกระถาง ถุงก็มีพี่น้อง ตัวมันเหลือกระถางเนาะ ดอกจุ่มดอกบานปนกันพี่น้องเอ้ย
มาเด้อ
ดอกนี้จังมันค่ะ ไก่มันก็ไข่เขี่ยอยู่ ดอกนี้เอาเปาะค่ะกะแท้ โอ้ นี่หลายอยู่นะ เก็บออกมาเบิดนี่ โงกดอกเดียวนั่นแหละ ดอกจุ่มทั้งลุ่มพ่อแม่พี่น้อง
งามเลยนะ
คักกะแท้ เห็ดไคล เห็ดไคล คักกะแท้
พอได้กินอยู่ คันหาแล้ว
นี่ ไก่ มีแต่ไก่อยากไข่ ผักกะ อึดส้ม ป๊าด พี่น้อง กินได้ฮอดสองเทื่อพู้นเนาะ บักหลายๆ หนึ่ง เอามือกินแลงนะพี่น้อง ดอกบานๆ เฮาก็สิแกงกินเที่ยงก่อนเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย มีทั้งดอกจูมดอกบาน เป็นพูนกระโตกพี่น้อง เห็ดไข่ก็ได้อยู่สองดอก แล้วก็เห็ดเผิ้ง โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง หาเห็ดก็ยังคิดว่าสิบ่ได้หลายส่ำนี้ได้พี่น้อง มื้อนี้ก็ยังพอได้กินอยู่เนาะ กินเห็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ย เมนูเที่ยง เฮาก็สิไปหาล้างเห็ดแหละเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้ว สบายดี สวัสดีพี่น้อง